สวัสดีค่ะ อยู่กับชุดเครื่องเสียงยอดฮิตสุดคุ้มค่ะ กับชุดเครื่องเสียงสองคูณสองมาในราคา สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ชุดนี้คุ้มยังไงล่ะคะ ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ชุดนี้เป็นเบสเทอร์โบ สิบแปด นิ้วค่ะ ตัวตะแกรงเป็นตะแกรงฉีกค่ะ ส่วนงานเป็นงานไม้อัดแท้นะคะ มีขอบเหล็กทุกมุมนะคะสำหรับตัวนี้ เราดูเสียงกลางกันดีกว่าค่ะ เสียงกลางนะคะ ตัวนี้เป็น เอ บี สิบสอง ตัวนี้เป็นดอกลำโพง สิบสอง นิ้วโครงปั๊มค่ะ ส่วนแหลมนะคะเป็นแหลมทอร์นาโดค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นงานไม้อัดแท้ค่ะ งานตะแกรงเป็นงานตะแกรงปั๊มค่ะ ตัวนี้ก็ให้เสียงที่นุ่มนวลใสแจ๋วค่ะ เรามาดูในส่วนของขุมพลังกันดีกว่าค่ะ ตัวนี้ขุมพลังก็จะได้เป็นชุดแร็คไปค่ะ ชุดแร็คประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็จะได้เป็น Power เอ บี หกร้อย ค่ะ ตัวนี้พร้อมกับไมค์ลอยหนึ่งเครื่องค่ะหนึ่งเครื่องก็คือจะได้ไมค์ลอยไปสองตัวค่ะ มาพร้อมกับปลั๊กเสียบอีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้มาดูส่วนของ mix ค่ะ เป็น ซี เอ็กซ์ สี่สิบ ค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับช่องเสียบไมค์ไปถึงสี่ช่องค่ะ แต่ละช่องก็สามารถปรับเบสกลางแหลมได้อย่างตามใจชอบค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับที่เสียบ ยู เอส บี และสามารถเปิดเพลงผ่านระบบบลูทูธได้ค่ะ mix ตัวนี้มาพร้อมกับเอฟเฟกต์สิบหก เสียงค่ะ ตัวนี้ก็ยังให้สายลำโพงไปอีก ห้า เมตรนะคะ พร้อมฟังเสียงกันหรือยังคะ เราไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
ด่าคนละแล้วกันดูที่มันนิสัยไม่ดี กับปัญหาความรักที่มันห่วยแตกนะครับ เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยเจอกับปัญหานี้อยู่ ยังไงท่อนนี้ หอบเอาสังขารเจ้าของพร้อมกับเหล้าขาวเนบใส่ขี้แห่ไปงานดองไอ้บ่มีเงินใส่ซองให้ดอกเด้อมีแต่ใจที่พังพังที่บ่เป็นหยังหลายดอกเด้อคิดสิว่าเจ้าบ่เคยเจอคนสวยจังไง คิดสิว่าเจ้าบ่เคยเจอ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการทดสอบเสียงเมื่อกี้ ตัวนี้ก็จะได้เบสใหญ่ๆไปเลยค่ะ ก็คือเป็นเบส สิบแปด นิ้วแบบแน่นๆ กระหึ่มกระหึ่มไปเลยค่ะ ส่วนดอกกลางก็ยังให้ใหญ่ไปถึง สิบสอง นิ้วนะคะสำหรับรุ่นนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจชุดนี้ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Fanpage บริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัด หรืออีกหนึ่งช่องทางการสั่งซื้อค่ะ Shopee และ Lazada สำหรับวันนี้น้องสบาแก้วขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ